วัดไหนวัดไหน อ๋อวัดชัยตรงนี้เอง วัดชัยที่เราเดินผ่านมานะ อันนี้คือเทียนวัดชัยมงคล วัดชัยมงคล เอ่อ ดีได้อากาศบ่ฮ้อน บ่ค่อยเปื่อยปานใด ต้นเทียนใหญ่วัดชัยมงคล โอเค นี่คือวัดชัยครับ